สวัสดี FC นะคะ ดึกดื่นเที่ยงคืน ดูพี่น้องข้างนอกมืดตื้อๆ อันนี้สว่างเพราะเปิดไฟนะ กวาดบ้านแจ๊กแจ๊กจักจัก ยังไม่ถึงเวลาตื่นก็ได้ตื่น อะไรกันนักกันหนานะ แล้วก็เผาขยะด้วยนะคะทางโน้น ยิ่งเจ็บคออยู่เนาะพี่น้อง ตื่นมาแต่เช้า มารับน้ำหมอกน้ำค้าง ทางโน้นมืดนะคะ ข้างนอกยังมืดอยู่เนาะ
กวาด กวาด ฝุ่นมัน ลมมันพัด
ต้องดึงสายยางมารด
รก
มันถึงจะไม่ฝุ่นเนาะพี่น้อง อากาศก็หนาว คอก็เจ็บ
เหรอ
ถ้าแต่ก่อนนี่ ต้องบอกว่าเป็นโควิดนะ
บ้านไม่จำเป็นต้องใหญ่โตนะ
โอ้ ควัน
ใหญ่โตมันรกรุงรังก็ไม่รู้จะใหญ่ไปทำไม มันนี่แหละ เล็ก
เอา อย่าย้ายที่เด้อ
ๆ ขอแค่สะอาด
อย่าย้ายที่เด้อ
เนาะ ทุกท่านก็ตื่นเช้าเนาะ ออกกำลังกายนะครับ FC ออกกำลังกายนะครับ กวาดบ้านนะ ทำความสะอาดเนาะ ทุกท่านเนาะ นะ ส่วน โอ้ รถรับซื้อของเก่านี่ไม่เข้ามาเนาะ เพราะว่าขวดนี่เต็มแล้วนะฮะ FC นะ เศษเหล็กเศษอะไรเนาะ ที่ไม่ใช้แล้วเนาะ เราก็อยากจะเคลียร์นะฮะ ให้มันสะอาดเนาะ ทุกท่านเนาะ <coughs> ไปดูด้านหน้ากันนะฮะ วันนี้ก็ตื่นแต่เช้าหน่อยนะฮะ FC ตื่นแต่เช้านะครับเนาะ ยังมืดสลัวสลัวอยู่นะฮะ นี่ นี่ครับ ถ้าช่วงฤดูเนาะใบยางเนาะใบไม้ผลินี่ ไม่ใช่เนาะ ใบไม้ผลินี่มันออกเนาะ ใบไม้ร่วงนะฮะ หน้าบ้านผมนี่จะเต็มไปด้วย ใบยางนะฮะ วันนี้ก็อากาศนะครับพี่น้อง อากาศก็ไม่เท่าไหร่เนาะแต่เย็นอยู่นะ FC แต่ไม่ร้อนเท่าไหร่นะฮะ โอ้ตรงนี้ทำไมมันรกจังเนี่ย เดี๋ยวจะเคลียร์ตรงนี้เนาะ หมาก็คาบถุงขยะนะฮะ FC ออกไปด้านนอกถุงพลาสติกเนาะฮะ ก็ นี่ พี่น้อง โอ้ควัน
ขอขยะก่อน ผักนี้โยนไปใส่เตาอมด้วยพี่น้อง ถังให้นั่น
นี่ดูสะอาดหน่อย นะครับ <laughs> นะ FC ทุกท่านเนาะก็ ดูสะอาดขึ้นนะฮะ นี่บ้านเนาะ ไม่จำเป็นต้อง หรูหราเนาะแค่ ดูสะอาดดูดีนะฮะก็ โอเคแล้วเนาะทุกท่าน นี่ตื่นแต่เช้านะครับ ก่อไฟ ให้คนและหมา ผิงนะฮะ <coughs> เหลือด้านหลังนะฮะ เดี๋ยว หลังครัวนี่นะ ใต้ต้นมะม่วงนะฮะ ก็จะไปกวาดเนาะ จูดเผานะฮะ ค่าทำให้รกนี่ หนูนะ FC เมื่อคืนหนูกวนนะครับ กวาดกวาดแกดแกดอยู่นะ FC โอ้ย นี่
โอ้ย
หนาวไหม
มันจะไหม้ขนตาแล้ว
เออ จะไหม้ขนตาบ่ อ่ะ ก็
กลางคืนก็ไอหนาว
เหรอ มันเมื่อคืนนี่พ่อรู้สึกร้อนๆ นะ พ่อห่มผ้าผืนเดียว
หนาว
รู้สึกร้อนๆ เนาะ
คอ
<laughs> อ่ะ โอเคนะครับพี่น้องนะ คลิปแรกของวันนี้นะครับ นะ ก็จะถ่ายม้อยแมะไปนะ FC ทุกท่านเนาะ นะ คลิปวิถีชีวิตของพวกเรานะฮะ ก็ดูก่อนวันนี้นะ จะไปสวนยางหรือเปล่านะฮะ เจอกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะฮะ คลิปนี้สวัสดีครับ